สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เรามาวันหยุดครับมาเที่ยว จันทบุรีครับทุกคนน้องแพรวเขาอยากมาทะเลที่ใหม่ๆอ่ะ ก็เลยพามาจันทร์แต่ก่อนจะไปทะเลมาจันทบุรีก็ต้องไปแวะไปกินยำครับ ไปกินยำนัตโตะครับทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วแหละ บรรยากาศวันนี้มันจันทร์เนาะ ก็แบบ ขับรถแบบสบายหน่อยครับรถไม่ติด ใกล้ถึงแล้ว นี่กี่โมงแล้วจะบ่าย 3แล้วทุกคน บ่าย 2บ่าย 3นี่แหละ บรรยากาศตามทางครับ ธรรมชาติ กินเสร็จแล้วค่อยไปทะเล ก็คลิปนี้ก็อาจจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับทุกคนแบบคลิปแบบรวมๆเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป นี่ครับ โอเคครับผม ครับมาจันทบุรีต้องมาหายำน็อต
นัดต่อยยำปากบานจ้า
<laughs>
แรดๆเหมือนเดิมนะคะแรดๆเหมือนเดิมนี่ตอกแตกหรือเปล่า
ใช่ <laughs> หลงละ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นแม่ตอกแตกเนาะ
เป็นไงครับไปเที่ยวมาสนุกไหม
สนุกมากก็ไปส่วนมากจะทำบุญค่ะ
ครับขับรถไปเองติดตามอยู่
ใช่ สนุกตอนขับรถนี่แหละ
นี่ฮะ วันนี้มันธรรมดานะทุกคนวันนี้เรามามันธรรมดา
วันธรรมดา
เพราะว่าหยุดไปหลายวันเลยเนาะ
หยุดไป10 วันค่ะทำบุญร้านแล้วก็ กินเลี้ยงพนักงาน
นี่ครับ
แล้วก็ไปทำบุญหลายอย่างเลยค่ะ
ครับไม่ได้มาแบบนานมากทุกคน แต่ว่า
ยำแซลมอนปลาร้า
เช็คเพจอยู่อ๋อวันหยุดวันพุธพฤหัส
หยุดอังคารพุธเหมือนเดิมค่ะ
อังคารพุธนะครับ
ถ้าหยุดวันไหนเพิ่มก็เดี๋ยวจะแจ้งในเพจให้นะคะ
ก่อนจะมาต้องเช็คเพจก่อนนะทุกคน
ใช่ โทรมาถามก่อนก็ได้ค่ะบางทีลูกค้ามาถึงหน้าร้านแล้วก็ค่อยโทรถาม
<laughs> จริง
พอดีร้านปิด
ใช่ต้องเช็คก่อน
ต้องดูในเพจโทรมาถามก่อนก็ได้ก่อนมา
ครับนี่ฮะวันนี้พาน้องแพรมากินครับทุกคนไม่ได้แบบมานานมาก
แล้วก็ ปูไข่ดองน้ำปลากวนหนึ่ง
ใช่ เนี่ยบรรยากาศ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆวันนี้วันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะล้นร้านมาก
ใช่ใช่ แต่ว่าทำเร็วนะครับทุกคนรอไม่นานนะครับรอไม่นาน
เร็วมากรอไม่นานแน่นอน
รอไม่นานเกินรอครับ เนี่ยสดๆเล็ก
คิวนี้ใช่ปะ
ใช่ วันนี้แบบว่าแต่งตัวแบบชิลๆมากที่แบบชิลๆมากเลยปากไม่แดง
อ๋อนี่ใช่ ชิลมากเพราะว่า
<laughs>
ไปดูแลแม่มาค่ะคุณแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ใช่เขาคุณแม่เข้าโรงพยาบาลใช่ ก็ให้กำลังใจเนาะ
ไปรับแม่ จากโรงพยาบาลแล้วก็ไปที่คลินิกล้างไต
อืม
แล้วก็กลับมาได้นอนแป๊บนึงแล้วก็ตอนนี้พ่อเพิ่งออกไปรับแม่เดี๋ยวจะกลับมาบ้านละ
อืม อืม
ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ครับให้แม่หายไวๆนะคะคุณแม่แข็งแรง
ใช่ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ครับนี่ฮะ นี่ครับไป
อะไรต่อนะหนูลืม
<laughs>
เมาเพลิน
เมาครับ ยังจำกันได้ โอเคครับ
จำได้ กุ้งสดไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับอาหารที่สั่งครับเป็นไงน้องแพลว
เร็วมาก
เร็วมาก
แอบชิมแล้วค่ะหนูแอบชิมน้ำมันอร่อย
ไหนครับ อันนี้คือยำอะไรครับ
ยำปูม้ากุ้งสดค่ะ
ครับแล้วก็นี่ค่ะ
แล้วก็ยำไข่
ครับ
ยำไข่ปลาแล้วก็ยำแซลมอน
แล้วก็
ไข่กุ้ง
เปิดเลยเปิด
เลยค่ะหนูขอเปิดแซลมอนก่อน
โอ้โห ว้าที่โถ
อืม
ชุดน้องแพลวปวดหัวมากเลยทุกคน อือหือ ยังไงครับ น้องแพลวคือแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ครับชุดมาทะเลนะครับทุกคน เราจะเซ็กซี่หน่อยอ่ะต้องเปิดนี่ครับพี่ นี่ แซลมอนแซลมอนนี่เขามาแบบเป็นเซตเลยครับทุกคน
ต้องเอาเทใส่จานไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับต้องเทใส่จานใช่ไหมเออถูกต้องแล้วแหละ โอ้โหกินหมดไหมเนี่ย
นี่ได้เยอะมาก
โอ้โห
อื ม
เยอะมาก ป๊าดติโถ น่ากินมากครับทุกคน ต้องเคลียร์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 
แซลมอนดองสองปูดองหนึ่ง
คนแบบว่า สั่ง เยอะเหมือนกันนะครับเนาะ ไงน้องแพลว
ดองมันยองหรือดอง
อร่อย
อร่อยไหมครับ แป๊บเดียวเองอ่ะอันนี้ยังไม่ครบมันเนี่ยแอบแล้วเนี่ยอันนี้น็อตโตแถมไอ้นี่ไงครับป้ายยาครับน็อตโตป้ายยา <laughs> นางบอกนางป้ายยาครับเอามาให้ชิมครับ อือหือโอ้โห
อืม
ไง
อร่อย
จะซื้อกลับอยู่นะครับ
อืม
อันนี้เลยอันนี้เลยเอาเต็ง
อร่อย
ของน้องแพรจัดการเลยนะ มา โอ้โห
ทำกินเองเต้เต้ได้เตาหมูกระทะปะ เต้จะไปซื้อมากินทำไมอะงงอะ
มาแล้วมีครับ
อืม
เออ
เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนี่ โอเค
ตี้ไม่มีแล้วตี้เก่ง
เปื้ย คน
เข้าค่ายเปล่า
เอาดูน้องแพรวก่อน
กลับมาแล้วนะ
เอา ปูไข่ดอง ปูไข่กวนน้ำปลาไอ้300ทุกคนอย่างเยอะแต่อันนี้คือเป็นแหล่งของเขาอยู่แล้วไง
เยอะมาก
ก็เข้ามาก็คือฉันทำคนเดียวเวะ
น้องแพรยังตกใจว่าถูกจังว่ะ
งงไหมกูเดินมาวางบินน่ะ
ฮะ
อือหือ
ตอนแรกมีคนบอกไม่หิวทุกคน
ด่าตัวเองใช่ไหม
ก็เขาแบบจะมากินยำอยู่หรอ
ก็เตรียมถูกก็น่ะ
มาค่ะ
ไง อร่อย อร่อยเลยทุกคน แซลมอนเจ๊งห่อปะต้องห่อปะ หาอย่างนี้เลย เย็นเย็นเย็น
ไปกี่โมง
อร่อย เอาไหม อันนี้ยำไข่ปลา
ยำแซลมอนค่ะ
กุ้งอร่อยครับ น้ำจิ้มเขาจะเหมือนแบบ มันตัวเดียวกัน เขาบอกมาก็ต้องสั่งไก่ทอดแต่ว่ามันไม่ร้อนเลยนะ อร่อย น้องพอ
แก้เผ็ด
นี่ครับ กินมั่งนะน้องแพรกินไปแล้วตูก็จะกินมั่ง
อร่อย เนี่ยเขาบอกว่าต้อง ของดองจาก
เหรอ
ต้องดองแบบนี้อร่อย
ใช่ไหม ได้สองตัวใหญ่เลยนะเนี่ยทุกคน ว้า ดูดิ เดี๋ยวนะ น้ำจิ้มของเขาจะเปิดแบบอันเดียวกันเหมือนใช่ไหม ดู ซูมมาน้องแพรวซูมมา ไม่มาใกล้ๆไม่ต้องซูมนี่มาตากล้องเราโอ้โห ซูมดิครับ
ฉ่ำมาก
มันฉ่ำมาก อร่อยนะ กุ้งอีก กุ้งแก้วกุ้งเด้งกุ้งดุ้ง
ปกติสองก็บอก90
ต้องกินกับไอ้กระเทียมโทนด้วย
เอา100ยังว่า
อร่อย
ให้ครบสูตรครับ
เนี่ยมึงผู้โชคดีเป็นผู้เหมาเขากลับบ้านเขาจะกลับบ้าน
พี่โอ๊ต หนูออกจะบอกวางกินนิดเดียว
อีกหน่อยนึงอ่ะบอกกระหล่ำก็ไม่เหลือ
ความฉ่ำของน้องแพรวน้องแพรวน้องแพรวต่ออีกสักหน่อยนึง เอาตัวปูออกมาดูสิครับผมเป็นยังไง ตัวปู ปื้อแต่ส่วนมากคนก็ชอบกินแต่กระดองนะ โอ้โห สองมาเลยครับ อ๋อ น้องแพรไม่สนใจปูครับสนใจแซลมอนนะทุกคน อร่อยมากหลาย
อันนี้ยำไข่ปลา
ไข่ปลาเรียวเซียวเรียวกิวเรียวกิว
ปิดวันอังคารกับวันพุธนะครับ
ผม เขาบอกว่าจ้ะ
เธอไม่ได้มาวันอังคาร
ขนุนเป็นไงจ๊ะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวแม่เอาเชื่อมมาฝากอีก
สี
ไอ้ตี77เปลี่ยนจากกุ้งสดเป็นหอยแครงเปลี่ยนปูม้าหอยแครง77
โอ้ น้องแพรวตอนเนี้ยสภาพ
อิ่มมาก อิ่มจนแบบว่าอิ่มอ่ะ แล้วก็เริ่มจะง่วง ตาก็จะหลับ
แล้วเราจะไปไหนต่อครับ
หาดวิมาน
หาดคุ้งวิมาน ตอนนี้น้องแพรจะไปวิมานแล้วทุกคนจะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วครับ ตอนเนี้ยรู้สึกว่ากินอิ่มปุ๊บหลับเลย ง่วงเลย กินหมดเลยนะคะน้องแพรกินหมดเลย ลืมถ่ายตอนหมดให้ดู
กับคนเดียวอ่ะ ที่รักกินนิดเดียวเองเขากินยำคนเดียวก็หมด แซลมอนก็หมด แล้วก็อะไรแซลมอนที่พี่เขาแถมมาให้ก็หมด
เขาก็อยากให้ที่รักกินมาลองกินไงเป็นไงได้กินแล้วโอเคไหมครับ
อร่อยค่ะ
อยากพามากินขับรถตั้งไกล แล้วโอ้เจอปูฮะ สดๆนะคะอันนี้มันเป็นปูเนื้อทุกคน จะได้ปูไข่หมดเกลี้ยงเลย นี่ปูม้า ปูมันเหรอครับปูนิ่ม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นปูเนื้อโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
เหลือ300กับ200
โอ้ ถูกนะครับ บรรยากาศ นี่ฮะถึงแล้วคุ้งวิมานแต่ว่าเราจะตรงไป ไอ้ทะเลแถวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเงียบสงบดีนะน้องแพรว ชอบไหม ตอนนี้น้องแพรวคืออย่างน้องแพรวง่วงนะทุกคนตอนเนี้ย น้องแพรวอิ่มมาก เราจะไปจุดชมวิว
มีปิดหาดด้วย
ตั้งแต่เวลา5 ทุ่มถึง6 โมง ปิด5 ทุ่มถึง6 โมงวันนี้ติดไฟแดงครับ เขียวแล้วแล้วก็ตรงไปครับ เฮ้ยเสียงขวด เขาให้เราตรงไปเราจะไปจุดชมวิว ไปถ่ายรูปเซ็กซี่ โอ้ยสวยจังเลยถึงแล้วนะครับที่รัก สวยไหม มันสะอาดสะอ้านมากเลยทุกคนแถวนี้สะอาดสะอาด
ตอนเย็นๆมันจะสวยนะ
มีจุดชมวิวหินโค้งจุดชมวิว
หาดลับแลเนี่ย
จุดชมวิว
อืม
เนี่ยหาดคุ้งวิมานทั้งสองเลยครับนี่เนี่ยมันจะไปด้านไหนดีทางด้านนี้เนาะ
ใช่จะถึงเนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปด้านนี้ก่อนโอ้โหบรรยากาศคือดีมากที่รักชอบไหม
อืม
แล้วมีของขายเต็มเลยทุกคน ดูดิ ผลหมากรากไม้ โอ้โห
สวยเนาะ
สวยมาก
มันมีภูเขาด้วย
มีที่พักเลยนะ
มันเหมือนแบบภูเขาด้วยแล้ว
แบบว่ามันไม่มีอะไรกั้นเลยอ่ะมันเป็นแบบทะเลมองไปดีที่รัก
อ่า
ไม่มีอะไรกั้นเลยนะเห็นไหม
อ่าเขาเล่นน้ำได้ไหม
แบบ ได้แต่มันลึกไงอ่ะ
เออ
สุดลูกหูลูกตาครับ แล้วก็จะตื่นตาตื่นใจหน่อยมา ทะเล แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารซีฟู้ดให้นั่งทานทุกคน รีสอร์ทก็มี
แต่เราอิ่มแล้ว
แต่ตอนนี้น้องแพลวอิ่มมากครับน้องแพลวต้องการที่นอนครับตอนนี้ ขึ้นไปข้างบนเนี่ย จุดชมวิวชม วิวเดี๋ยวมาขึ้นไปจุดชมวิวก่อนแล้วค่อยไปล้อทางนู้น ดูไปเพลินๆครับธรรมชาติทุกคน สวยไหมครับน้องแพรวอันนี้หาดลับแลนะที่รัก
อ่า
หาดลับแล
มันเป็นแบบ มีทะเลและมีภูเขาติดกันอ่ะ
จุดชมวิวเนินนางพญาจุดชมวิวหาดเก็บตะวันโอ้ เราจะขึ้นภูเขานะครับตอนนี้ จะพาน้องแพรวขึ้นไปภูเขาครับ
อืม
ให้เหมือนภูเขากับทะเลไงที่รัก
เนาะ
อือฮึ อันนี้ครับโค้งก็จะหลายๆนะโอ้น้องแพรว
อู้ยชิลโ
<laughs> นี่ เสียว
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกหัวใจมันร่วง
สวยไหมนี่นี่สวยไหมที่รักนะ
ระวัง
เห็นไหม
สวย
สมขับรถมาไกลไหมครับ
สวยสวยถ่ายรูปตรงนี้ไหม
ได้เอาตรงนี้เหรอโอเคตรงนี้ก่อน
เขารู้จะได้ลง
ได้ งั้นก็ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะหลังไปถ่ายรูปเสร็จนะทุกคนแล้วก็มาดู ของกินกันนะครับผม ก็อากาศยังร้อนอยู่นะฮะเราจะมากินนี่ครับผม หมึกแดดเดียว ป้าวาหมึกแดดเดียวครับผม หมึก3 ตัว 100นี่นี่ออกรายการนี่นะเนี่ยต้องมานะครับเนี่ย3 ตัว 100 บดครับผม
หมึกแห้งนะ ครับผมได้เลยได้เลย
นี่ หมึกแดดเดียว นี่ครับปลาหมึก ปุ๊บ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 
นี่ปลาหมึกแห้ง
แล้วเขาก็จะบดเป็นตัวยาวๆทุกคน
จ้ะ จ้ะ หนูเป็นลูกสาวค่ะ
อ๋อ คุณแม่อันนี้คุณลูกครับผม เขาบอกน้ำจิ้มเด็ด
นี่ไงโอนตัง จ้ะโอนได้ค่ะ
เฮ้ยหอมมากทุกคน อือหือ
180 150
หอมมากๆครับ แล้วก็มีพวกยงพวกยำผลไม้รากไม้ขาย
เอาตัวไหนครับ ครับผมได้เลย
ใครเคยกินปลาหมึกแบบขาวใสมากทุกคน
นี่คือแดดเดียว
อันนี้เป็นแดดเดียวต้องกินหมึกแดดเดียวนะครับ ก็หมึกแห้งทุกคน โอ้ จัดไปเลยครับหนึ่งตัว ย่างย่างทุกคนขาวแบบใสมาก บดนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย มันแบนๆทุกคน อันนี้ลูกสาวป้าวานะครับ
ค่ะหนูเป็นลูกสาวค่ะ
เขาบอกมาเนี่ยต้องได้กินหมึกแดดเดียว แล้วก็หมึกแห้งด้วยฮะ แต่ว่าหมึกแดดเดียวนี่คือ
ค่ะดีค่ะ
ต้องกินครับ อยู่คุ้งวิมานทุกคน เฮ้ยน่ากินมากครับ นี่ของตูนตัวนี้ น่ากินมากเลย
นั่งรอในรถนะ
ค่ะ
มันจะฉ่ำทุกคนกับแก้ม โอ้ร้อนๆเลยครับ ที่เขา ยังไม่แห้งยังไม่สุก
ผมขอบคุณมากค่ะ
ดูดิ
ยังนะ อันนี้แบบสะดุ้งไฟ
นี่แบบสะดุ้งไฟเหรอครับ
ใช่ค่ะสะดุ้ง
โอ้โห นี่แบบสะดุ้งไฟ ทุกคน น่ากินมาก ดูใสมากครับ
ใช่ค่ะ
จอยอยู่ตรงนี้ประจำเลยตรงคุ้งวิมานทุกคน อร่อย น้ำจิ้มอร่อยมาก ตรงเดียวร้านป้าจันอะไรเนี่ย ทุกคน น้ำจิ้มคือเด็ดมากครับ ตัวแบบว่าสะดุ้งไฟ ควันยังสวยเลย เสร็จแล้ว ชิ้นหนึ่ง ก็ไม่โฟกัส อร่อย มาลองเลย ทุกคน